เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ สวัสดีครับสัปดาห์นี้ผมนายเอ๊ะจะพาคุณไปหาคำตอบว่าหายโควิด สิบเก้า แล้วแต่ผลยังเป็นบวกได้เอ๊ะจริงหรือ เรื่องนี้เป็นความจริงนะครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันจะมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นจำนวนมากโดยผู้ป่วยหลายคนเนี่ยนะครับแม้จะกักตัวและเข้ารับการรักษาจนหายดีแล้วแต่ผลการตรวจเชื้อด้วยการหา เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ อาจพบว่าเป็นผลบวกได้นะครับจนเกิดความกังวลใจว่าแบบนี้เนี่ยเราหายแล้วจริงหรือแล้วจะแพร่เชื้อให้ผู้อื่นได้หรือไม่วันนี้ผมนายเอ๊ะจะมาไขข้อข้องใจให้ครับ เมื่อผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รักษาจนหายดีแล้วแต่ในร่างกายของผู้ป่วยเนี่ยนะครับยังมีซากพันธุกรรมของเชื้อไวรัสหรือซากเชื้อคือจุลินชีพที่ถูกร่างกายทำลายจนหมดฤทธิ์แต่ร่างกายเนี่ยยังกำจัดไม่หมดนะครับโดยอาจพบซากเชื้อปะปนอยู่ในน้ำมูกหรือน้ำลายซึ่งในบางรายเนี่ยนะครับซากเชื้อนี้สามารถอยู่ในร่างกายได้นานกว่าสามเดือนเลยแหละครับจึงไม่สามารถที่จะเพาะเชื้อหรือแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้แล้วล่ะครับ ดังนั้นผู้ป่วยที่รักษาตัวเองจนหายดีแล้วและกักตัวจนครบตามระยะเวลาสามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้ตามปกติบนพื้นฐาน New Normal โดยไม่จำเป็นต้องตรวจหาเชื้อซ้ำครับ สุดท้ายเพื่อรักษาสุขภาพร่างกายให้ห่างไกลจากโควิดนะครับควรเคร่งครัดในเรื่องการดูแลสุขภาพและป้องกันเชื้อไวรัสอยู่เสมอหมั่นล้างมือเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยหากพบอาการผิดปกติแนะนำให้เข้าพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยอาการลดความรุนแรงเรื้อรังและนำไปสู่การรักษาอย่างถูกวิธีครับ ติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบก่อนจะเงิบได้ตามช่องทางแฟนเพจ NSMThailand หรือรับฟังได้ทาง YouTube NSMThailand และ SoundCloud Podcast Station The Cube ทุกวันพุธเวลาเที่ยงตรงนะครับ เอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ